ผู้ปกครองนะคะที่
ถึงแล้ว
อยากนำดอกไม้ไปแสดงความยินดีให้กับน้องๆนักเรียนเตรียมทหารนะคะที่ รับแหวนวันนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่ช่อดอกไม้ที่ใส่เงินนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่ใส่เงินช่อละหนึ่งพัน
มีรถรางรอแล้วนะคะ รถไฟ
บาทหรือว่าห้าร้อยบาทนะคะ เราก็มีจำหน่ายนะคะให้กับผู้ปกครองนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าลานวาดดาวนะคะ รวมไปถึงตุ๊กตาหมีนะคะ ที่อยู่ด้านใน
จูดี้จะไปหาที่นั่งก่อนนะคะ
ลานวาดดาวนะคะเราก็ นำมาบริการให้กับผู้ปกครองนะคะ
ไปซื้อ จะไปซื้อของให้น้องนะนะ
ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็หลังจากค่าใช้ใช้จ่ายแล้วนะคะ เราก็จะเอานำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนเตรียมทหารนะคะ
ช่อสวยทั้งนั้นเลย
รวมไปถึงบุตรข้าราชการนะคะที่ที่เป็นข้าราชการของนักเรียนเตรียมทหารค่ะ
จูดี้แวะก่อน สวย พันหก
ผู้ปกครองที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
สามารถรับชมนะคะ หรือว่าเข้าไปเลือกซื้อสินค้าที่ด้านในร้านวาดดาวนะคะ หรือว่า
จูดี้อยากได้เป็นพวกตุ๊กตามากกว่า
จะมาชม ช่อดอกไม้นะคะ ที่เราจัดจำหน่ายอยู่ทางด้านหน้าร้านวาดดาวนะคะ
สวยอะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ในงานค่ะ สวยจังเลย ไม่ให้ใครเห็นจูดี้ ไหนล่ะลุงอ้วนของเรา จูดี้ยืนหาหาที่นั่งคงไม่เจอค่ะวันนี้ ไปไหนแล้วล่ะไอ้ตาอ้วนของฉัน จูดี้เล็งหาก่อนนะคะ ไม่รู้พี่เปียกหายไปไหน คงไม่มีที่นั่ง คงได้นั่งเก้าอี้ ไปตั้งหลักก่อนนะคะ วันนี้ดูครึ้มครึ้มฝน อ้าววันนี้แม่ปุ๋ยไม่มา <laughs> ไปตั้งหลักกัน เดี๋ยวจะมีพิธีพิธีตรงข้างใน เอ่อ น่าจะในกองพัน ที่จะวางของไว้ตรงนี้ พร้อมร่ม อ่ะเราจะตั้งยังไงล่ะทีนี้ ตั้งแบบนี้ อุ้ย